โอ้โห ได้ช็อต เย็ดโด ไปเลยครับนี่ เดี๋ยวมานับกันว่าได้กี่ตัวครับช็อตนี้ โชว์กล้องหน่อย หนึ่ง
สอง
สอง
ใหญ่ๆครับ
สามตัวใหญ่เลยครับ สี่
ห้า
ห้า 36 37 38 39ตีว่า39ตัวครับช็อตเดียวครับเซียนโอครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องจับฉ่ายสายเหน่อนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยน feel กันบ้าง พามาวางกระชังดักกุ้งฝอยก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราดักทิ้งไว้ แล้วเราจะไปหว่านแหกันเดี๋ยวกลับมาเรามาดูว่าเราจะได้กุ้งฝอยหรือเปล่านะครับ นี่มานี่ครับเซียนโอ กำลังจัดอุปกรณ์นะครับใส่เหยื่อในกระชังก่อน อันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
พวกอาหารปลาดุกกับ ไข่ครับ
ไข่อะไรครับเนี่ย
ไข่เป็ดครับไข่คน
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่าสูตรเซียนโอนะครับอาหารปลาดุกกับไข่เป็ด เดี๋ยวมาดูตอนวางเลยนะครับ
ไปใกล้ๆใกล้ๆกัน
ลงไปแล้วครับอันแรก นี่นะครับก็เป็นจุดที่2ที่เรา เอากระชังดักกุ้งมาลงไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งกระชังครับวันนี้เอามา3กระชัง นี่ก็เป็นจุดที่3นะครับที่น้าโอวางไว้ นี่ เดี๋ยวก็มาดูครับว่าจะได้ผลหรือไม่ครับ เหยื่อปลาดุกกับไข่เป็ดนะครับ
ความอยากรู้
เราก็ไม่มีประสบการณ์นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้ก็ต้องลองครับ
เอากันนั่นแหละ
โอ้โห มันเริ่ม แหมานแหมานครับแหมาน แหไม่ จะมาดูแหไม้ช็อตแรกครับ กริบกริบกริบเลย โอ้กุ้งตรงกลางเต็มเลย ฮะ ว่ากุ้งตรงกลางเต็ม
รถออกเต็มเลยเหรอ
แค่ตัวเล็กมาตัว เนี่ยลองช่วงตรงกลางน้ำไม่ไหล มีครับ
ไปเนี่ยกุ้งแล้วกัน เดี๋ยวกุ้งอะไรครับ
ปลายังไม่มีครับมีแต่กุ้งครับช่วงนี้
มีอะไรเอาอะไรเอาไปก่อน
มาแล้วนะครับปลากับน้อยครับ เอาไว้ก่อนครับปลาหมาน ตอนนี้เราก็กลับมากู้กระชังที่เราดักกุ้งกันไว้นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะแล้ว ได้ไหม
ลองดู
ฟาวครับ กู้อันแรก เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ นี่เป็นอันที่สองนะครับ ได้หรือไม่ได้ แต่พื้นที่ใกล้กัน เดี๋ยวมาดูว่าจะสำเร็จหรือไม่ น้ำขึ้นสูงเลยนะครับ ตอนนี้ ได้ไหม <laughs> ก็พอมีนะครับ แต่ไม่กี่ตัว
เอาขึ้นไปดู
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
ปลาอะไรไม่รู้
นี่อันที่เราลงอันแรกนะครับ
โอ้โห
อันนี้ไม่มีเลยครับ เงียบกริบ ปรากฏว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ 3 อัน ได้ตัวครับ แต่ว่าน้อยมาก ไปครับ ผลประกอบการไม่โอเคครับ นี่เราก็กลับจากไปทอดแหมาแล้วนะครับ เราไปหว่านแหก็ <laughs> ไม่ประสบผลสำเร็จครับ น้ำขึ้นสูงแต่ว่าไม่มีตัวปลาครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวถ่ายช็อตรวมให้ดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะโอจะแกะรวมให้ดูนะ มีครับแต่จำนวนตัว ไม่เยอะ อันนี้อันแรกครับ กุ้งโดดกุ้งโดด อันที่สองก็เทมาครับ
หมด
หมดอันที่สองหมด
สองแท้
มีได้ใหญ่อยู่ตัวเดียว อันที่สามสรุปเลยครับได้สรุปเลย เป็นหมายที่เราเพิ่งจะมาเจอนะครับแล้วเราก็ดูทดลองกันไปเรื่อยๆ ครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จแต่เราจะมาทำให้ ท่านผู้ชมดูต่อไปเรื่อยๆครับ อยู่ว่างๆก็หากินกันเรื่อยไปครับ พอได้กินได้อยู่กันไปวันๆนะ
ดูอะไรอันนี้ก็
ช่วงนี้งานน้อยครับอะไรหาได้ก็ต้องหา
นี่ ที่สาม
กุ้งไม่เยอะปลาบู อันที่สาม ปลาบูปล่อยปลาบูปล่อย เอาปล่อยเลยนะ
เอาเลย
เก็บสะสมไปครับ ทอดไข่ได้สักแผ่นหนึ่ง <laughs>
ได้โธ่
ได้เดี๋ยวนะ
ดูทางโน้นดูโน้นดูโน้น
เหลือ
ดูที่หว่านแหได้อะไรมั่ง
เอามาโชว์เอามาโชว์
นี่หว่านแห
อันนี้เป็นผลงานหว่านแหนะครับ ก็ พอได้ทอดกินกันครับ จำนวนไม่เยอะมากแต่ก็ แบ่งๆกันก็พอกินได้ ช็อตสวยๆเราไม่มีนะครับก็เลยเอามารวมเป็นช็อตปลารวมให้ท่านที่เข้ามาชมได้ดูกัน ปลาบางกุ้งบ้างก็พอกินครับคนละมือได้
นี่
กุ้งในสักขีดได้ไหม ตัวใหญ่ก็หลายตัวอยู่ กุ้งทอดแห่บ้างแล้วก็ดักกระชัง3อันครับนี่ ใส่แกงได้คนละหม้อ ปลาไม่ค่อยมีครับกุ้งก็ได้เรื่อยๆแต่ว่าก็จำนวนไม่เยอะ มาเรื่อยๆครับแต่ก็ใช้เวลาในการหาพอประมาณ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่าๆครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยว เราขอเก็บของก่อน ก็ขอคลิปนี้ขอลาไว้เท่านี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ได้ช็อต เย็ดโด หนึ่งช็อตสวยๆครับนะโอ้มานี่เดี๋ยวรุดมา รุดไปแล้ว ดีๆเทเล็ก อ๋อ นี่นะครับ โอ้โห เจอหนึ่งช็อตครับช็อตสวยๆเลยครับนี่ เดี๋ยวมานับกันว่าได้กี่ตัวครับช็อตนี้
กลับบ้านอยู่แล้ว
จะกลับบ้านอยู่แล้วครับมาเจอ ขึ้นอยู่จุดหนึ่งครับ สวยงามเลยครับ
นะครับ
มีช็อตสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูทั้งหนึ่งช็อตครับ โอ้นับเลยครับได้กี่ตัว ใส่พอได้ทอดได้ต้มเลยครับ โชว์กล้องหน่อย
หนึ่ง
หนึ่ง
สองตัวใหญ่ครับ
สอง สามตัวใหญ่เลยครับ
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด 34 35 36 37 38 39ตีว่า39ตัวครับช็อตเดียวครับเซียนโอครับ จัดไปสวยๆครับจะกลับบ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูจะมีช็อตต่อไหมครับ
ไหนนะออกไปหมดแล้วมั้ง
ตรงนั้นมันมีหมาไง ระหว่างทางครับ เจอมีปลาขึ้นเดี๋ยวมาดูว่าเซียนโอเราจะได้หรือเปล่าช็อตนี้ จะกลับบ้านอยู่แล้วครับยังไม่ถึงบ้านสักที
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย นู่น
น้ำเดือดเลยครับ
โอ้โหหมดกัน
มันอยู่ตรงโน้น
เป็นตัวเดียว โอ้เซ็งเลย
ไม่ถึงฝูงไม่ถึงฝูง ลงมาแล้ว เสี่ยงอะ ไม่ได้นะครับช็อตนี้ ต้องดึงเลยนะ
เป็นฝูงอะเนี่ย
ช็อตครับมีช็อตมีช็อต
ดูนะครับ
ครับ
เราได้อะไรมั่ง
นี่อีกหนึ่งช็อตครับ โอ้
โอ้โห ใส่นู้นเลยไหม
ดูครับนี่สะบัดใส่ครั้งเลย
ดูนี่ นี่ครับ
ไม่ต้องนับนะครับทีนี้ใส่ถังเลย โอ้โห
โอ้โหอะไร ตากแดดที่พวกนี้ ตากแดดเดียวนะ
อืม
ไม่รวมกับที่ติดอยู่ในแหนะครับ
หากินไปเรื่อยๆครับวันหยุด
กระจกครับเนี่ยทอดอร่อย
เขาเรียกอะไรปลาอะไรนะ ปลากระจก
กระจก อร่อยมาก ทอดกรอบ
ชุบแป้งทอดกรอบๆ ตัวเล็กเอาไว้ทอดครับตัวใหญ่ก็ต้มกันไป
นู่นนะไปนู่นนะ มันมาเป็นพักๆ ปอดอีก
มี หลายอยู่โอ้ ไอ้ช็อตใหญ่แล้ว เจอไม้มานครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวก่อนโชว์ให้ดูก่อน นี่ครับ ต้องนับจำนวนครับใส่ถังเลย วันนี้เซียนโอมานจริงครับ ดูครับไม่กี่ที โอ้
มาที่ครับโอ้ ไปนู่นแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน อ๋อ
ยังได้ตะกับตะกับ ตะกับตะกับ นี่ กับไซส์สวยครับ
เปลี่ยนมือกันนะครับ ไม่ไหว ไม่แน่ใจเลยครับว่าน้ำขึ้นน้ำลงครับแต่ปลามันมาตามน้ำครับ นี่นะครับ ก็ได้อยู่ จับก่อนครับ เรือมาครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห นี่ครับ จากเรือมานะครับ เดี๋ยวดูเต็มๆครับ
เปลี่ยนมือครับ กลับไปที่นาโอ วันนี้นาโอมาครับ ผมได้ไม่กี่ตัวเองนั่น
โอ้ <laughs> ได้เลย
หมดแรง
หมดแรงหมดแรงเอาใหม่เอาใหม่ ดูน้ำเอาดูน้ำ
น้ำแรงมากครับ สาวกันหมดแรงเลยทีเดียว
น้ำขึ้นเยอะแล้ว
ไม่บานยังได้อะโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ท่านผู้ชม ไม่บานยังได้ครับ นี่นะโอมานจริง นี่ วานปลาไหลมาตามน้ำครับน้ำกำลังขึ้น
หว่านแหจนเมียด่าครับ
<laughs> หนีมาหว่านแหจนเมียด่า
โอ้โห โดด
โดด โดดงี้ต้องได้
โดดหนีครับ
<laughs>
ได้หรือเปล่า แต่ดวงว่าของอยู่ในน้ำ
แล้วแต่ดวงครับ
น่าจะได้หรือไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ ตัวใหญ่อยู่ ระวัง
นะครับ
ได้ครับ
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ครับ แต่ดวงจริง
ไซส์นี้ก็ทำปลาเค็มได้นะครับ ช่วงนี้กินอะไรกินได้ต้องเก็บให้หมดครับ ยุคข้าวยากหมากแพง
ไม่รู้จะโดนล็อกดาวน์เมื่อไหร่ เตรียมอาหารไว้ก่อนครับ
หาอาหารเก็บตุนกันไว้ครับ
โอ้โหปลา วิ่งออกหมดเลย
<laughs>
อะไรเนี่ยอะไรครับ
อะไรครับเนี่ย ติดอะไรหนักแรงไง
ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่หนักปลาหนักแรง
โทษ เอาอยู่ข้างนอกครับ ปลาข้างในไม่มีครับ
เฮ้ยได้เห็นไหม ตัวตามตาแห่เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ อ๋อ
ไม่น่ามี มีกุ้งออกเลย
มาแล้วมาแล้ว หมดครับ ตัวจิ้วปล่อยไปเลย
โอเค
โอเคครับ
ปลากลับบ้าน
ช็อตสุดท้ายครับกลับบ้านได้ เดี๋ยวเราไปสรุปปลาให้ดูที่บ้านครับว่าวันนี้ได้มาประมาณไหน นึกว่าจะฟาวแล้วครับวันนี้ <laughs> นาโอหมานก่อนกลับครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านครับ โอเค นี่ก็มาสรุปผลงานกันวันนี้ครับ ออกหว่านแหฝรั่งล่าปลากับนาโอของเรา ได้ผลงานเยอะพอประมาณเลยทีเดียวครับนี่ พระเอกของเราวันนี้ครับ
ครับ
เยอะเลย โอเคครับสำหรับท่านที่ชอบและถูกใจนะครับ ที่เข้ามาชมช่องจับฉ่ายสายเหน่อวันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เราจะทำกิจกรรมช่วงวันหยุดนะครับ ฝากท่านที่เข้ามาชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจับฉ่ายสายเหน่อด้วยครับ แล้วจะหาคลิป ทำคลิปเรื่อยๆมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ นี่ครับ ลาไปพร้อมกับน้าโอเลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ